อันนี้ขั้นตอนการทำสีของโซลูน่าที่ชนวัวมานะครับ ขอดูหน้าตาช่างหงานะครับช่างหงาครับโหสุดยอดแล้วครับคนนี้ ทำได้ทุกอย่างในโลกครับน้อง อันนี้จะเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ใกล้แล้ว โอ้ ขนาดรองพื้นยังสวยขนาดนี้ครับแล้วสีจริงจะแหลมขนาดไหนพี่น้อง